สักหน่อยไหมผมก็เลยตกใจฮะพี่มนต์สิทธิ์จะมีอะไรกันได้ไงคนเยอะแยะ เราก็เลยต้องขึ้นมา
ครับ
ครับมีอะไรกันสักหน่อยแล้วกัน
แล้วพี่มนต์สิทธิ์แกไปไหนเนี่ย
กลับไปเลี้ยงหมาแล้วมั้งเราก็ห่วงหมาเรา
เอ้ยมันกีตาร์หรือพิณเนี่ยมันเรื่องกีตาร์
ดีอยู่จริง
สวัสดีแฟนๆรายการสุภูสุคนเด้อ
Good evening everybody.
พวกเข้าเตยพ้นสองคนยินดีหลายที่ได้มาร่วมงานในเมื่อนี้
We are Taypon. We have the game three three three.
เหี้ยวะ
เออโอเค
ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เผื่อคนอื่นเขาอยากฟังด้วยเออ เอ อี ซี เอ อี ซี
ในงานโต๊ะเหมาเก้าสี่หาเมื่อนี้มีเรื่องกินหลายอย่างที่แซ่บเพราะว่าจะเป็นตำบักหุ่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็
ครับ ครับ
ปิ้งไก่ แหม
Uh, today we have um uh very much uh food นะฮะอาทิเช่น example อะไรบ้างนะ
ตำบักหุ่ง
เอ่อ
เอาไปยาพักผ่อน
พัพยาปกพอก
โอเค
what what
พี่ไก่
uh chicken pig and
แกงเห็ดแกงหน่อไม้
เอ่อต้มหน่อไม้
เออ
อ่า โอเค thank you thank you
เสียงดังกว่าเพื่อนนะเราอะ
thank you thank you ครับผม
มาเมื่อนี้เมื่อนี้ดีใจหลายเก้าสี่ห้าเก้าสี่ห้าจัดงานมาเด้
เฮ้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 
อ บอกว่าสิเป็นผู้ใด
ผู้ใดอ่ะ
มีสุขใจ ที่มาร่วมงาน
พี่มนต์สิทธิ์มาแล้ว
มนต์สิทธิ์ก็มาเหมือนกัน แกถามจะมีอะไรกันไหม คนพ้นตอบว่าไง
ไม่ได้ไม่ได้พี่มนต์สิทธิ์จะมีอะไรกันได้ไงนะฮะ
พวกเราเดือดร้อน
ไป ครับผม
ต้องมาแก้ข่าวทันที ถ้ามีต้องมีหมองอื่นครับ
เฮ้ เฮ้เฮ้มองอื่น
หมองนี่บางคนหลายโพ
ถ้ามีก็มีมองอื่นถ้ามีก็มีมองอื่นเอาไว้มืออื่นนัดพ่อกันเนาะ เออ
กีตาร์ดังไหมฮะ
ดัง
ดังนะผมเป็นห่วง
ครับผม
ผมไม่ได้ยิน
ตึงมาก โดยเฉพาะหูเนี่ย แต่งเพลงให้กับแฟนรายการแล้วก็พี่ๆชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับที่มาร่วมกันวันนี้นะครับแล้วก็ เก้าสี่ห้า ด้วย
ครับ
รวมทั้ง แม่ครัวที่มาลวกก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ตำส้มตำแล้วก็ตักไอติมแล้วก็คนเสิร์ฟน้ำข้างหน้า
เฮ้ย ตั้งแต่ไปงานมานี่ผมเพิ่ง
ตั้ง
มาคิดได้ว่าพวกเราไม่เคยเห็นความสำคัญของคนพวกนี้เลยนะ ส่วนมากจะให้แต่คนที่จัดงาน
ครับผม
คนที่มาร่วมงานแล้วก็ดีเจแล้วก็ผู้บริหาร
ครับผม
เราไม่เคยคิดถึงพ่อครัวแม่ครัวที่เขาทำอาหารให้เราเลยนะครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยบ่ นี่มันสะกิดต่อมอะไรคุณมั้ย
แม่ผมขายก๋วยเตี๋ยวครับ
โอ
ครับไม่เคยให้ใครใครมีความสำคัญ
้
เลย
ช่วงเวลาของการดราม่าเชิญครับผม ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ก่อนที่จะสนุกสนานลื่นเริงนะครับ ใครที่มีกำหนดการในมือนะครับก็มาแทรกได้เลยนะครับ
แป๊บนึง มันจะพูดทำไมเนี่ย เฮ้ย ดีใจ ที่ใครใครมาในวันนี้ ที่เก้าสี่ จุดห้า คลื่นสนุกสุขนิยม แหล่งรวมความสุขใจ ทุกคนอัธยาศัยดี มาร่วมกัน ในวันนี้ อยากจะขอบคุณทุกคน ที่เรามาพบเจอ สัญญา จะมีฉันและเธอตลอดไป ศิลปินคนแรกจะได้เจอ
จะได้เจอใคร
วันนี้แน่นอนเลยครับ
ใคร
ขอเสียงปรบมือ ต้อนรับใจแก้วณัฐการ